สวัสดีครับ พ้อกันกับผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับ ครับเฮาพ้อกันมื้อนี้ มาส่วนญาติพิน มาฝึกนิ้ว ฝึกนิ้วข้อกลางครับ เล่นมองนี่กลางนะครับนี่ข้อกลางอันนี้ข้อบนอันนี้ข้อกลางอันนี้ข้อล่างมื้อนี้เฮาสิมาหัดเล่นข้อกลางกันเนาะครับมาเฮามาเริ่มต้น เคงสายครับ A minor มีลามีครับสายล่างมี ตรงกับภาษาอังกฤษ E ครับสายกลางล่าตรงกับภาษาอังกฤษ A สายเทิงสายสามมีตรงกับภาษาอังกฤษ E มีต่ำครับ ร่วมเป็นมีลามี หรือ E A E เราขวดหนึ่งเราขวดหนึ่งเนาะครับจำง่ายๆ ผมสิขอเล่นน้ำร่องไปก่อนนะครับเพราะเป็นแนวทางในการฝึกเนาะครับ โดเรมีซอนลา ผมสิบอกก่อนขอบอกก่อนว่า โดครับ ไล่ลงมาเนาะครับ อันนี้ซอนซอนลาทีโดเรมีครับเอามาเล่นโดเรมีครับ โดเรมี สายหนึ่งโดเรมีสายสามก็เป็นโดเรมีคือกัน ครับ หนึ่งกับสามคือกันเพราะว่าตอนเฮาเคงเนี่ยเคงมีเสียงมี ครับ แล้วก็ เสียงล่า แล้วก็เสียงมีต่ำ ครับตัวนี้โดเรมี สายเทิงก็เป็นโดเรมีคือกัน ครับ บัดที่นี่สายล่างสายกลาง ตัวนี้สิเป็นซอนลา เปียงไปเป็นซอนลาตีไล่ลงมาเลยครับโดเรมี โดเรมี ซอนลา โดเรมี ฟา ซอนลา นี่ฟาซอนลา อันนี้โดเรมี ฟาซอนลา อันนี้ก็โดเรมี จำได้เนาะครับเนาะ เริ่มแถวที่หนึ่งครับโดเรมีซอนลา สายสามครับ ซอนลานี่สายสอง เบื้องนิ้วนะครับโดเรมีเฮาดีดลงอย่างเดียวก่อนครับโดเรมี ซอนลา โดเรมีซอนลา ครับ อีกเทื่อหนึ่งครับโดเรมีซอนลา ครับ ต่อไปแถวที่สองครับ โดเรมีเลโดลาซอนลา ใส่สายหนึ่งครับ โดเร มีเล โด ลาซอนลา ลาซอนลานี่ใส่ใส่ใส่สายสองครับ ลาซอน เอาไหมครับ แถวที่สอง โดเรมีเลโดลาซอนลา นั่น เอาไหมครับ ครับ เฮามาเอาหนึ่งกับสองต่อกันครับ โดเรมีซอนลา โดเรมีเลโดลาซอนลา อีกเทื่อนึงครับ อีกเทื่อนึงครับ เร็วขึ้นจักน้อยก็ นั่น ต่อไปเป็นแถวที่สามครับ แถวที่สามก็ ซอนมีเลโดเรมีซอนลา ซอนเฮาใส่สายสองครับ ครับ ซอนมี มีเฮาใส่สายสามครับ สายสาม เลโดเรมีซอนลา นั่น ซอนมีเลโดเรมีซอนลา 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 เอาหนึ่งสองสามต่อกันครับ เอาอีกเทื่อหนึ่งครับหนึ่งสองสามซาซ่าครับ ครับ อีกเทื่อหนึ่งครับหนึ่งสองสามครับ ปวดมือไปครับ อันปวดมือแสดงว่ามาถือข้างแล้วครับอีกเทื่อหนึ่งครับ โดเรมีซอนลาโดลามีโดเรมีซอนลา โดเรมีเลโดลาซอนลา ซอนมีเลโดเรมีซอนลา ครับ ต่อไปแถวที่สี่ครับ โดโดโดเรมีเลโด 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 เอาหนึ่งสองสามสี่ต่อกันครับ ครับ ต่อไปเป็นแถวสุดท้ายครับ แถวที่ห้า มันจะเพิ่มโน้ตตัวนี้ขึ้นมาครับ ที่ตัวนี้เป็นที่ครับนี่ ซอนลาทีโดเรมี เข้ามาเล่นที่กันทีเลลาทีเลลาที เล ลาเข้ามาใส่สายสอง มันจะเป็น ทีเลลา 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 ซอนมีซอนลา ซอนมีซอนลา ทีเลลาซอนมีซอนลา ทีเลลาซอนมีซอนลา ซอนมีซอนลา ซอนลา บัดที่นี่เฮาเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าต่อกันครับ เอาไหมครับ นั่น <laughs> เอาจนปวดมือเลยครับ มือนี้เฮาปวดมือมืออื่นให้มันสิบ่ปวด บ่คล้องกันแต่แท้ล่ะครับ นิ้วมันอยู่ไผอยู่มันอยู่ เอาไหมอีกเทื่อนึงครับ หลังจากที่เฮาดีดลงอย่างเดียวแล้ว บาดที่นี่เฮามาเป็นเป็นลงขึ้นลงนะครับ อีกเทื่อนึงครับ ครับมีหาแถวสั้นๆนะครับ ให้เฮาเอาทีละแถว แถวที่แรกก็โดเรมีซอนลาให้ปากเฮาว่าไปก่อนครับโดเรมีซอนลา แถวที่โดเรมีเลโดลาซอนลา ซอนมีเลโดเรมีซอนลา โดโดโดเรมีเลโด ทีเลลาซอนมีซอนลา เอาไหมครับ ครับกะประมาณนี้นะครับ ให้เฮา <coughs> ฝึกทีละละแถว แล้วเอามาต่อมาจอดกันเนาะครับเนาะ บ่ต้องคิดหยังหลายคือแต่ว่าผมสุทัศน์ ศรีวัฒนานี่ เอาตัวโน้ตมาฝาก พี่น้อง มาฝากมาตอนกัน ผู้เป็นแล้วก็ผ่านไปบ่เป็นหยังครับ จับ พิณขึ้นมาคิดบ่ออกบอกบ่ถือว่าสิ ฝึกอีหยังเฮาก็เคงดีๆซะแล้วก็ A minor มีลามีแล้วแล้วก็ มาจับคอกลางเลยก็ เฮ็ดดูๆไป มันก็สิคล่องนะครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งบ่มีหยังเสียหายนะครับสำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง ให้เฮาแคปหน้าจอแล้วจดเอา ให้เฮาฝึกทีละแถวแล้วเอามาต่อมาจอดกันนะครับ สำหรับวิดีโอของผมบ่แม่นเป็นการสอนนะครับ เป็นการชวนกันมาฝึก เป็นการฝึกนิ้ว บ่ให้มือนิ้วเหงาครับ ฝึกจังจังการฝึกนิ้วมื้อนี้นะครับเฮาฝึกดูๆฝึกดูๆมันสิคล่อง แล้วก็ ตัวอื่นมันก็สิคล่องไปเป็นเงาตามตัวไปนำลองเบิ่งลองเบิ่งบ่มีหยังเสียหายครับอย่าสะฟ้าวเชื่อผม ลองฝึกเบิ่งซะก่อน นะครับเนาะ อย่าฟ้าวเชื่อผู้ใดฝึกเบิ่งซะก่อน การฝึกพิณแต่ละมื้อเฮาสิเก่งขึ้นส่ำเม็ดข้าวสาร การดีดพิณบ่มีผิด มีแต่ม่วนน้อยกับม่วนหลายเท่านั้นนะครับ ลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองเบิ่งลองเบิ่งบ่มีหยังเสียหายนะครับ เอาอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ ครับก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางครับผม